Playing.
มันเย็นเนาะเราไปเย็นแล้วบอกว่ามีหมออยู่เขาบอกเอาหมอมา หมอโอ้ยบอกอะไรหนูจะเอาหนูจะเอาน้ำแข็งบอกเอาโค้กไหมหนูจะเอาน้ำหนูจะเอาอะไรลูก หนูก็พูดหน่อยดิพี่ไม่รู้เรื่อง เอาน้ำแข็งไหม
หนูเลิกเสื้ออีกร้อยหนึ่ง
เรามา กันนะก็เลยเป็นแบบนี้ก็จะเป็น
กินมาสิ
หนูเอาไหมหนูกินไหมหนูกินน้ำไหม
Chanel
เอาน้ำไหม น้องอันกินไหม มาลอง ตกใจ อันกินไหมอันกลัวอะไรลูกไม่มีอะไรเอาไหม เอาไหม
หนึ่งร้อยแปด
มามาเนี่ยอารมณ์เธอ
หนึ่งร้อยแปด
ก็ใส่น้ำแข็งคนละอย่าง
น้ำแข็งน้ำแข็ง
ไม่มีมันมานั่นไปก่อน
พ่อแม่คนนั้นงงตังเลย
อ๋อ
มันงง
หนึ่ง
เข้าไปที่พี่ ตาไปหายก็เลยมานั่งอยู่บนต้นห้องนี้ ว่าว่าอันไหนดี เอาไปทางไม่ได้ไปกัน อืม
เออเออ
ไม่ใช่หรอตามตอนไงนะ
เออ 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 บอกให้เงินมานั่ง
ตอบพนำเธอว่าไดได้น่ะ
เอล
ไม่ค่อยถึงเลย ไม่ค่อยถึง อ๋อขอบคุณค่ะ ไม่ค่อยถึง
หมอไฟหมอไฟเนี่ยมันจะห่อจะห่อกับนี่ ต้มเป็ด ต้มเป็ดนี่ต้มกระดูกอ่อน
โอ้ย
ที่เยอะแยะเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่มา เป็ดกินข้าวเปลือกดีกว่า
ไ
เอ
ไก่มาจากไข่
ล
อะไรลูก
เอล
ถ้ามาที่กระเดียวมันก่อน
ไม่เลยจ้ะ
ตับมันก็เป็นสนุก
อ่าอ่าอ่า
โอ้ย
ไม่มีตัวก็บ่เดินไปไหนดอก
มันเดินมา
ได้ไปเด้
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์พร้อมแล้ว
แค่โทรมา ฮัลโหล
กอแก้วเลย
เอามาโฟม
ดารา
เอาไปกอแก้ว
โอ้
เยอะ
โอ้ยมันก็เป็นแบบนี้
ว้าว ไม่เคยยังไง
แค่อยู่ใส่
ไม่เคยยัง
แม่พ่อว่าชอบพี่แค่ เป็นพี่แค่มากินเราลี่อยู่กลุ่มแล้วมะ
ได้ยัง
กินแล้วกินแล้ว
ไม่คล่องไม่คล่องเอื้อน
ไม่เคยยัง
พี่แค่ที่ใส่แบบนี้เออแล้วเราก็ไปเอามากระไดอยู่โดน
ปอเปียะทอด
ไม่คล่องก็อยู่นี่ล่ะ
ปอเปียะอันนั้นมันเป็นอันนี้ที่แบบลูกปอเปียะ
ถ้าให้รีบมาสองแบนไม่ได้ให้โทรหาพี่แค่
ไม่เคยแบบไหน ไม่เคยยัง ไม่สียำได้ว่าเอาเอา
บ่มากินเบิดเด้อผู้เดียวนี่
นี่เรามาว่างกินเบอร์เดย์ผู้เดียวเหรอ
หนึ่งร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ร้อยสองเปอร์เซ็นต์
จ้าจ้าเอามาเงินนั่งกินเราอ่ะ
เรารู้สึกกินยังหันแบบ
โอ้ยมี
ไปหยิบหน่อยว่าได้ไป
The
ทำไมหนูไม่
รู้สึกกินยัง
And uh,
ให้เป็นไผเป็นร้านแล้วบอก
and we
เอิ้นหนูบ่ค่ะ
now one
เอิ้นน้อง
three. Let's go.
ที่เปิดแล้ว
ลูกเอิ้นเอิ้นไผเอิ้นหนูเอิ้นน้อง เอิ้นเพื่อนเอิ้นหนู
ร้อยยี่สิบแปด การใช้
ไม่แล้ว จานมันจะตกแตก
โอ้โต๊ะว่องทางนี้ก็เป็นว่อง บ่เป็นธรรมดาตัวนี้
ไม่เอาไปหาเอาจานมาอีก
เอาอย่างเจ้าอย่าง
อยู่ไสล่ะจอมอยู่ไส
ตอนไปหามันนี้ก็เก๋ไปซื้อสดากะเก๋โอ้ย
อ๋อ ออกไปทางนอกติ
มันขีดคอพี่ทำไม
นึกว่าเพิ่นอยู่นี่
เจ้าอย่างลูกเจ้าอย่าง
ร้อยยี่สิบแปด
แนวอยู่แนวกินเพียงพอเนาะ
พ่ออยู่ครับ
ยี่สิบแปด
ลูกจะกินยังไง
อะไรลูก
กินยังไง
หนึ่งร้อย
กินยังไงวะกินยังบ่เป็น
ยี่สิบแปด
อืมมันไม่แนว
ไปโรงเรียนไหนวะ
ใช่ใช่
มันก็จะมีโรงเรียนของเขา
น้องสิไปอยู่
น่าจะ อยู่นั่นนะแถวไอ้
บอบอบ
ทุ่ง ฮะ
อันใดบอบอที่ทางบ้านแล้วมันบ่แม่น
บ่
ทำไม แล้วจักอันนี้ไหม
มันแบบ มันมาเป็นจังอย่าง
แม่นบ่ กอแก้วนะ
กอแก้วแมน
มีกอ
บ่แมนบ่แมนกอแก้วบ่แมนกอแก้วบ่มีโอ้ยน้องอัน
หึ แก้วมี
นะ
บ่มีพี่แต้วทางไปดูแถวบ่มี
No tôi thấy là
หนูเป็นอะไร
ลูกไปกินไหมมั้ง
đi qua đi
ได้บ่มีเนาะ เออเพิ่นบ่มีกับข้าวเด็กน้อย
À đó
นี่ก็เขาไง
đó
มีแต่กับข้าวผู้ใหญ่
thì để sao
เออ
เพิ่นแต่ว่าเพิ่นสั่งแต่เมี่ยงมาเมี่ยงมันร้านก็กินบ่เป็นหนูกินปลาได้อยู่บ่ลูกบ่กินปลากินบ่ปลา
เมี่ยงเล็กหน่อย
กินแล้วเมื่อวันตั้งเอาที่หลังป่า
เด็กหน่อยเกิน
มันเอาไปทางอื่นเด้อ
นะเดี๋ยวนะ
อะไรลูกไปนู่น
ก็ไปจะกินข้าวนะ
อะไรเขาจะกินข้าวกัน
ใช่อยู่คนนี้กินเป็น แต่น้องเป็นบ่อย
โอ้ย
เออกินแบบจักเอา
ถึงบอกพัก โอ้ย เบิ่ง
นี่ต้มยังไงไข่
ต้มมันเป็นไข่อ่ะ
ต้มเนื้อเนาะ
เออต้มเนื้อ บ้าบ้าอันนี้ไม่ต้องเอามาแต่อันคุณ ตอบน้อง
The next day.
มันคืออะไร เอาก่อนนะ มันจะไปโดนนะมันก็ต้องไปเสริม
The next day. The next day.
แล้วเห็ดธุระเราแล้วเห็นอย่างมันสงสัยเราเคลียร์หวยบอกเลยเราเห็นอย่าง
This the next day.
บ่แม่นกอแก้วแล้วสื่อ ยังก่ออยู่อันแถวบ้านแล้วนะแม่กอแก้ว
This the next day.
บ้านเฮา
เออแถวหน้าเมืองนะแม่
มึงสิกินยังมาตื่น
หน้าเมือง
อืม บ่แม่น กอแก้วมันจะบ่มีอหย่างที่แบบว่าฟังไปเท่าใดคือบ่มีบ่มีอันนี้บ่มีอันนี้กรอบ นี่แต่แบบนี้ค่ะกับเขาวแต่แบบบ่มีกับเขาวเด็กหน่อยเลย
ใช่อยู่ ใช่อยู่กินทอดไข่มาก
ชื่ออะไรครับ
อะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
บอกว่าครับ
อืม
ชื่อพี่คะ
มันกินทอดไข่
อืม
นี่จะกินทอดไข่มาแล้วเนาะก่อนเดี๋ยวบ่มีน้ำกินกัน
นี่ค่ะอันนี้น้องอันใช่ไหม
ไอ
ไอ้เหรอ
ใช่
อะไรลูก กินข้าว กินข้าวหรือกินข้าวยัง หนูกินข้าวยัง
Halloween.
อะไร
The eagle.
โอ้ย
The eagle.
หนึ่งกระบวนนอนเล็กน้อยๆนะ สิดังไงบ่มื้อนี้
อยู่โลกส่วนตัวของมัน
ได้
มันบ่สนไผดอกมัน
ถ้าอยู่ว่าลูกแรง
อืม เอาบ่ให้โทรศัพท์ให้นะบ่โอ้ยบ่สนสินำ มันบ่อยู่ซื่อ
ไม่กัน ไม่กัน
อืม
ไล่อยู่มื้อเช้านะบ่ได้เห็นหยังดอกเลย เราจะไปนั่งก่อน
พันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า
มันนอน พี่คิดว่ายังไม่ให้ข่อย มานั่งตัก ไปหาแม่ไปไปดูแม่พิมพ์ทำอะไรไปแม่พิมพ์ไปหรือยัง
ยัง
ไปดูคุณหมอคุณหมออยู่ไหนคุณหมอเอิร์ธอยู่ไหนเนาะยังไม่เห็นคุณหมอเอิร์ธเลย หมอเอิร์ธมาไหม มาไหม ไป
โอ้
มาสิ
มันนำหาน้องอยู่
เต็มเดียว
บอก
อืมเห็นน้อง
ลาลา
ไอ้ที่
Halloween.
สองคน
This is from Halloween.
มันเขาหน้าบักโดน
Today
แล้วนั่น
พอมันนั่นพอมันอยู่
six
อันน้องอันอายมันบอกว่า
from the.
น้องไปเข้าห้องน้ำ
แบบนี้เป็นตาเปิด
ต้องบันทึกวิดีโออยู่